สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็กลับมา พบกันอีกครั้งหนึ่ง กับคลิปวิดีโอการทำการยืดผมถาวรนะ หายไปนานไม่ได้มา พบปะเพื่อนๆไม่นำความรู้มาฝาก เพื่อนก็ เดือนสองเดือน เพื่อการยุ่งงานหลายๆอย่าง ก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายทำคลิป นี่ก็มีโอกาสได้มาทำอีกครั้งหนึ่ง ฝากเพื่อนๆติดตาม ผลงานด้วยนะครับขอบคุณครับ การ มิกครีมเราก็จะผสม ตามสัดส่วนนะครับเพราะว่าผมลูกค้าแข็งแรงมาก แล้วก็ใช้ตัวแข็งแรง อ่าจะยืดตัวแข็งแรง ใส่ไปก่อน ที่ก็มีมีถ้วยก็มีสูตรแข็งแรง ระดับปานกลางนะครับแล้วก็ใส่เพิ่มไป เพิ่มไม่ได้พอเพราะลูกค้าผมไม่เยอะเท่าไหร่ ใส่อีกนิดหน่อยก็ได้ แล้วก็บวก อ่อนแอนิดๆ เพื่อความนุ่มของเส้นผม นะ นี่ก็พอแล้วก็ ผสม นะครับ ก็ใส่ตัวบำรุงเส้นผมเข้าไปอีกนิดนึง คือความนุ่ม นะฮะ แล้วคนให้เข้ากัน การผสมแล้วก็ คนให้เป็นหมุนไปทางเดียวนะครับ อย่าคนย้อนนะฮะคนไปข้างเดียวทางเดียวหมุนทางเดียวนะ วน ทางเดียวไปเลย ครีมจะได้เข้ากันได้ดี โอเคแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ นำไปใส่ ผมลูกค้าได้เลยนะ ผมลูกค้าเป็นผม แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแข็งแรงมาก เราต้องใส่ครีมที่แข็งแรงไม่งั้น จะไม่มีความตรงนะครับ ยืดไปแล้วปีกว่านะ ยาวประมาณ สิบนิ้วได้ครับ สิบนิ้วได้ แล้วก็ใส่ถึงจุด ที่เคยยืดไว้ก่อนนะ ใส่ ช่อแรกเข้าไปเลยนะ การใส่ครีมครับอย่างที่บอก เราต้องใส่ให้เสร็จภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับ อย่าให้ช้าตอนนี้ก็ เจ็ดโมงสี่สิบห้านะฮะ ดูเวลาจับเวลาเอาไว้ ก็รีบใส่ให้เสร็จ เพราะว่าช่อแรกกับช่อสุดท้ายมันจะได้ ความ balance กัน ฉะนั้นแล้วผมจะ ช่อใส่ก่อนก็จะ มีความยืดหยุ่นก่อน ทีหลังก็จะมีความแข็งแรงยังไม่ทันกันเดี๋ยวมันจะ เป็นการไม่ smooth ขึ้นมาแล้วก็ผมจะไม่ตรงนะ ลูกค้าเป็นลูกค้า เก่าดั้งเดิมนะฮะตั้งแต่สมัยยี่สิบปีที่แล้วนะ ก็ยังทำงานอยู่ ก็วนเวียนมายืดเหมือนเดิมนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะที่ ยังมาใช้บริการทางร้านนะครับ สำหรับผมแบบนี้ก็จะ ทำง่ายนิดนึงเพราะผมเขาไม่เคยทำสีนะฮะ แต่ต้องวางยาให้ถูกและต้องตรงกับ สภาพเส้นผมของเขานะไม่งั้น ก็จะยากนะผมดำๆนี่ถ้าใส่ครีมไม่เป็นแล้วก็จะทำยากนะหนีบไงก็ไม่ลงนะครับ ใส่ยาใส่ยาแรงไม่พอนะ เป็นช่างบางคนหนีบเหงื่อแตกเหงื่อไหลครับบอกผมไม่ตรง ก็เพราะว่าลงครีมไม่ ตรงตามเป้านะ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวนะครับ เพียงแต่ว่าเราใส่ให้ได้ให้พอใส่ให้ชุ่ม แล้วก็เช็คผมให้ได้ ด้วยความยืดหยุ่นที่เหมาะสมนะครับ ผมอย่างเงี้ยทิ้งเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ผมแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์ครึ่งชั่วโมงได้เลย แต่ถ้าผมทำสีทำ ฟอกมาเนี่ยเราจะใช้ใช้เวลานี้ไม่ได้นะครับ ตามสภาพเส้นผมเลย
ต้องขอ
อภัยนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามไม่ได้ลงคลิปมา เป็นเดือนสองเดือนแล้วครับเพราะว่า ช่างก็ ไม่ค่อยมีเวลานะฮะยุ่งมาก ตั้งแต่ก่อนปีใหม่มา ช่วงนี้ว่างพอทำได้ก็จะทำ ส่งผลงานให้เพื่อนๆได้ รับชมปรึกษานะ สงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับ ตอบได้ทุกคอมเมนต์นะฮะ ตอนนี้ก็ได้ เวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีหลังจากที่เราใส่ครีมเสร็จ แล้วก็มาเช็คความยืดหยุ่นนะครับว่าผมนี่คลายเกล็ดคลายตัวหรือยัง พอที่ทำการ ล้างได้หรือยัง เส้นผมก็มีการคลายตัวนะครับ เราวางจากฝ่ามือก็มีความเหยียดตรงแต่ไม่น้อยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเราดึงดูก่อนว่าเป็นยังไง เมื่อดึงดูแล้วเส้นผมเหยียดตรงนะครับหมายความว่าผมนี่ มีความยืดหยุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะพอที่ยืดได้ละ บางทีเส้นผมเนี่ยโดนยายืดก็จะไม่เหยียดตรงแต่บางคนนี่เหยียดตรงนะฮะ บางคนก็เหยียดตรงเลย แต่นี่บางเส้นก็ยังไม่เหยียดตรงแต่เราไปดึงดู ก็ ผมก็จะเหยียดตรง นั่นหมายความว่า สามารถยืดได้นะ ต้องเช็ครอบหัวนะฮะเช็ค ช่อแรก เช็คช่อสุดท้าย ช่อสุดท้ายที่เราใส่ไปช่อไหนก็จำไว้นะฮะ แล้วก็มาเช็คดูว่ามันยืดหยุ่นไหม เหยียดตรงนะ นี่คือ ผมที่ยืดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ดูฝั่งนี้ก่อนว่ายืดดูไหม ฝั่งนี้ก็ยืดนะครับ ก็หมายความว่าใส่ครีมห้าอ่าครึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีเนี่ย ก็สามารถที่จะยืดได้เลยครับ สำหรับผมแข็งแรงระดับนี้นะ เราจะนำผมลูกค้า ไปล้างครีมยืดออก นี่ทำการหนีบไปขั้นตอนต่อไปนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ ล้าง ครีมยืดออกนะครับล้างให้สะอาด การล้างผมใช้ได้ประมาณ ไม่น้อยกว่า ห้านาทีนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ มีความสะอาดหมดจดจากครีมยืดนะครับครีมยืดให้ตกค้างไม่ได้นะครับ แค่ครีมยืดตกค้างมันหนังศีรษะลูกค้าเนี่ยผมจะแห้ง เกิดความแห้ง ในโอกาสต่อไป เพราะว่าจะยืดจะทำงานไปเรื่อยๆนะครับจะไม่หยุด ทำงานนะ เพราะฉะนั้นต้องล้างให้เกลี้ยงให้สะอาดนะ ท้ายทอย ต้องล้างให้เกลี้ยง การนอนผัดอยู่ก็ต้องล้างให้ออกให้เกลี้ยงที่หัวลูกค้ามาล้างนะครับ อย่ายืดเป็นอะไรที่อันตรายนะ ถ้าลองตกค้างจะทำให้ เส้นผมนี่แห้งกรอบ ถ้าผมลูกค้ามีความ แห้งเสียเราก็สามารถ ใช้ตัวบำรุงบำรุงในขั้นตอนนี้เลยนะฮะ ขั้นตอนนี้ก็พวกพวกประมาณ พวก เส้นแกนนะบำรุง หรืออื่นๆนะ ทรีทเมนต์ก็ใช้ได้นะบำรุงช่วงนี้ได้ ถ้าผมเสียก็บำรุงในสามขั้นตอนได้เลยนะ ก่อนทำหลังทำระหว่างทำ บำรุงได้ทุกขั้นตอนนะ แต่ถ้าผมไม่เสียก็ไม่ต้องนะเดี๋ยวมันจะเหนียวเกินไป ขั้นตอนในล้างก็จะล้างแบบใช้ถุงมือเขาก็ครีมยืดอันตรายนะ ใช้ถุงมือล้างก่อน แล้วก็ถอดถุงมือออกล้างสะอาดนะเช็คผมหัวลูกค้าว่า สะอาด ไหม เช็ค ล้างให้สะอาด ถอดถุงมือนะครับ ใช้มือลูบดูว่าตรงไหนมีครีมยืดตรงไหนไหมใช้มือลูบก็รู้นะลื่นนะ ถ้ามีครีมยืดก็จะลื่นๆก็ ปาดลูบออกไปเลย ล้างใบหู ล้างให้สะอาด การการยืดผมต้องมีความละเอียด ละเลยไม่ได้ โดนผิวหนังก็ปวดเสียบปวดร้อนนะครับอย่ายืด แล้วก็ใช้ ผ้าซับผมให้แห้งให้หมาด จะได้ลดเวลาในการเป่าผมนะฮะ ถ้าเป่าเลยน้ำยังไหลอยู่ก็ยังจะแห้งช้า ซับให้หมาดเลยนะ การเป่านะ ต่อไปแล้วก็จะทำการหนีบ นะ หนีบผมก็จะหนีบ ย้ำๆสามสี่รอบนะ ใช้ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาโดยประมาณนะ อยู่ที่ช่างเช็คเอานะว่าใช้ ความร้อนขนาดไหนก็ลองใช้ตัวหนีบ ของตัวเองดูนะครับว่า สมควรขนาดไหน บางยี่ห้อก็จะใช้ไฟถึงสองร้อย ก็มีนะฮะ เพราะว่า ตัวหนีบไม่ค่อยจะ smooth เท่าไหร่ แล้วก็ดูเอา เมื่อสนิทตัวหนีบเรามัน ไฟไม่เสถียรความร้อนไม่เสถียรแล้วก็ใช้สองตัวได้นะครับ ตัวหนึ่งเย็นก็ต้องใช้ตัวใหม่แทน ความร้อนจะต้องมีความเสถียรไม่งั้นผมจะไม่ตรงนะ ก็หนีบไป จนครบทุกช่อนะครับ ต่อไปเราก็จะมาลง ครีมโกรก กันนะครับ เป็นครีมปรับสภาพเส้นผม จะทำให้ผมนุ่ม และคืนสภาพ มีความเงางามเป็นผมธรรมชาตินะ ใช้เพื่อคืนความ เป็นเส้นผมเป็นธรรมชาติ นะเป็นกลางคืนความเป็นกลางให้กับเส้นผมนะ ให้ผมอยู่ตัว ได้ดีนะ สวย เงาเงางามนะครับ ก็ใส่ไป ครีมโกรกในทิ้งเวลา ยี่สิบ นาทีเลยครับ ใส่ทั่วเส้นผมนะ ผมที่ยืดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับ ความเงา ตรงสลวย นี้เราก็จะ ใช้ไดร์ ไดร์เพื่อความเงานิดหน่อย เงานิดหน่อย ไดร์เพิ่มนิดหน่อย เท่านี้พอ มีความเงา สวยตรง